ดูแต่ปีนี่แหละไม่ต้องไปสังเกตจุดไหนเลยดูจุดนี้จุดเดียวเลยดูเลขศูนย์อย่างเดียวเลยมันปั่นมันเจียซะแบบเละไปหมดแล้วเนี่ยมันโดนเจียโดนปั่นมาซะแบบรุนไปหมดเลยเนี่ยไม่ต้องไปดูตรงไหนดูตรงนี้ที่เดียวเลยมันโดนมันโดน
ค่ะ หนึ่งบาทสองเก้าห้าบาทสี่ศูนย์กับสี่หกหกบาทเออหกบาทห้าบาทสี่ศูนย์กับสี่หกสิบบาทก็สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ค่ะนะคะมาห้าบาทต่อ เมื่อกี้อ่าหนึ่งบาทไปแล้วต่อด้วยห้าบาทนี่แหละค่ะห้าบาท ส่งมาขายสองเหรียญสองเหรียญนี้ก็ได้ห้าร้อยบาท เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หกนี่แหละค่ะดูพศอย่างเดียวจริงๆนะคะดูพศเลยเสียเวลานิดนึงนะคะพลิกดูเพียงพศแต่ถ้าท่านไม่ได้สนใจไม่ได้เล่นเหรียญไม่ได้อยากได้เงินเพิ่มก็ไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้แต่สำหรับป้านาถป้านาถดูนะคะและคนที่รักในการสะสมหรือเป็นคนช่างสังเกตสักนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะดูคือ บางทีเราไม่ได้หวังอะไรหรอกเราก็เป็นความสุขของเราอะเนาะถ้าเราเห็นถ้าเราได้แล้วเราก็ นะมีความสุขอะ อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งบาทหนึ่งบาทสองเก้าใช่ไหมคะ เหรียญเนี้ยค่ะช่อฟ้ายาวมีมูลค่าถึงห้าร้อยบาทอะ ส่วนห้าบาทปีสองห้าสี่หก รับซื้อสองร้อยห้าสิบเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อสองร้อยห้าสิบเหรียญห้าบาทนะคะห้าบาทตังทอนนี่แหละค่ะรับสองพศเท่านั้นค่ะ คือสองห้าสี่ศูนย์กับสองห้าสี่หก สองห้าสี่ศูนย์รับซื้อเหรียญละ สามพัน บาทเลยนะคะเหรียญแบบนี้เลยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะเพียงแต่ดูตรงพศเท่านั้นเองสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ราคารับซื้อ สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาท สองห้าสี่ศูนย์ส่วนสองห้าสี่หกรับซื้อ สองร้อยห้าสิบเนื่องที่ว่าทำไมถึงรับแพงใช่ไหมคะหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเป็นไปได้เหรอรับจริงเหรอจริงค่ะรับซื้อจริงนะคะรับซื้อราคาที่ป้านาพูดจริงๆค่ะขอให้มีมาเถอะมาหาป้านาเท่าไหร่เท่าไหร่เหรียญกี่เหรียญป้านาก็เอาในราคาที่ป้านาบอกนะคะรับซื้อจริงค่ะ สองห้าสี่ศูนย์ที่รับซื้อแพงเพราะเขาหายากจำนวนผลิตเขาเพียง หนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญเท่านั้นป้านาพูดไม่ผิดนะคะ สองห้าสี่ศูนย์นะคะเหรียญห้าบาทจำนวนผลิตหนึ่งหมื่น หกร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะจึงเป็นราคาจึงหายากจึงราคาสูงนะคะเหตุผลแล้วหลายคนอาจจะไม่เชื่อไม่เชื่อว่าจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะจริงค่ะไม่ต้องขายร้านป้านาถนะคะขายได้ทุกร้านทุกร้านที่เขารับซื้อเหรียญจะเป็นร้านไหนก็ได้ร้านดังร้านไม่ดังร้านเล็กร้านใหญ่ที่เขาขายเหรียญซื้อเหรียญขายได้หมดค่ะสองห้าสี่ศูนย์กับสี่หกขายได้หมดทุกร้านจริงๆอยู่ที่ว่าราคาร้านไหนเขาจะให้เท่าไหร่นะคะแต่ราคาร้านป้านาถก็การันตีไว้ที่สอ ห้าสี่ศูนย์ สามพัน บาท ถ้าร้านไหนก็ให้มากเกิน สามพัน ขายเขาเลยค่ะทุกคนขายเลยจะได้เงินเยอะๆเนาะ แล้วก็สองห้าสี่หกเนี่ยค่ะป้านาก็การันตีไว้ที่สองร้อยห้าสิบถ้าขายร้านอื่นแล้วได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบขายเลยค่ะป้านายินดียินดีที่ท่านจะได้เงินเยอะๆนะคะท่านจะได้เงินเยอะๆท่านจะได้มีรายได้สูงๆค่ะป้านาไม่อยากซื้อถูกหรอกแต่ด้วยความที่ซื้อมาแล้วขายต่อไม่ได้ค่ะป้านาก็ต้องซื้อในราคาที่ขายต่อได้นะเข้าใจตรงกันเนาะ เริ่มต้นที่สิบบาทพศสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทสามหนึ่งนะคะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะสามหนึ่ง สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ถ้าผ่านใช้อะค่ะห้าร้อยไม่ผ่านใช้สวยๆ หนึ่งพัน ถ้าอยู่ในแผงเขียว หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ ส่วนต่อมานะคะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งอ๋อป้านาบอกจำนวนผลิตก่อนนะสิบบาทสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียง หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้น นะคะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญค่ะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งผลิตน้อยหายากนะคะรับซื้อ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน และ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย นี่คือเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่อยู่ในแผงนะคะ ต่อมาอันดับต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะสิบบาทสองห้า สิบบาทสองห้าสี่หนึ่ง สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งป้านารับซื้อที่ หกสิบบาทค่ะเพราะจำนวนผลิตเขาเริ่มเยอะแล้วสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งผลิตเกือบล้านนะคะ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะคะพศนี้ ก็ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนจำนวนผลิตไม่ถึงล้านเหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะไม่เยอะค่ะ ถือว่าผลิตน้อยเลยแหละ ต่อไปอนาคตอาจจะราคาสูงขึ้นไปนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะคิดว่าค่ะถ้าใครเก็บได้ก็เก็บเก็บเลยค่ะหายาก สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งนี่ก็หายากแล้วนะคะตอนนี้นะตอนนี้แล้วตอนนี้ยิ่งระบบเขาเก็บเหรียญรัชกาลที่เก้าคืนนะคะวนเหรียญรัชกาลที่สิบออกมาใช้นะคะเหรียญเหรียญก็เลยจึงต้องหายากขึ้นแล้วก็อ่าอะไรนะระบบที่ใช้จ่าย เขาเรียกใช้จ่ายอะไรนะที่แม่บอกไม่ถูกเรียกไม่ถูกที่เขาไม่ต้องใช้เงินกันนะนะ ใช้สแกนใช้อะไรกันเงี้ยเหรียญยิ่งจะหายากมากเลยนะคะทุกคนถ้าเราเก็บไว้อีกหน่อยนะของที่เราเก็บไว้เนี้ยเป็นของมีค่าเลยแหละเป็นของหายากเป็นของมีค่ามีราคานะคะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งนะคะจำนวนผลิตหกหมื่นสองร้อยอ่ะขออภัยค่ะเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญนะคะสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทต่อมาเหรียญที่สอง สิบบาทสองห้าสี่สองมีไหมหนอ สิบบาทสองห้าสี่สองค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทขออภัยนะคะป้านัทเอา ป้านัทจะต้องไปหาสองห้าสี่สองมาให้ ดูจะได้เห็นด้วยพูดไปคุยไปจะได้เห็นเห็นของเนาะถ้าพูดแล้วไม่เห็นของท่านอาจจะนึกไม่ออก นึกภาพไม่ออกอะว่า ว่าเหรียญไหนใช่ไหมคะสองห้าสี่สองป้านัทโอเค ค่ะถ้าถ้าพูดแล้วไม่เห็นของจริงอ่ะจริงนะหลายคนนะป้านาถอีกคนนึงถ้าพูดแล้วไม่เห็นของจริงจะนึกไม่ออกว่าเออเป็นยังไงวะเนี่ยค่ะสิบบาทสองห้าสี่สองนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะนะคะเสียเวลาพลิกดูพศนิดนึงก่อนใช้ไปค่ะไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะคะดูพศ สองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะดูเพียงพศจริงๆค่ะ ไม่ต้องดูจุดตำหนิตรงไหนเลยนะคะเจอสองห้าสี่สองส่งขายไปหน้าได้ค่ะยี่สิบบาทหรือร้านไหนขายซื้อที่เกินยี่สิบก็ส่งขายร้านเขาได้เลยค่ะ รับซื้อสิบบาทสตางค์ทอนรับตังทอนมาหรือควักจากกระเป๋าก่อนใช้ไปนะคะหรือจะได้มาจากระบบใดๆก็ตามนะคะป้านาถรับซื้อค่ะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะดูเพียงพศ